Diversity ที่ 3 หญิงไทย ความเชื่อ ต้องผอม รู้หรือไม่ครับว่าผู้หญิงไทยลดน้ำหนักด้วยวิธีหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่วิธีที่ปลอดภัยไปถึงการเสี่ยงอันตรายถึงแก่ชีวิต แล้วอะไรคือความเชื่อหรือเหตุผลที่ทำให้พวกเธอตัดสินใจทำถึงขนาดนั้น แล้วคนในสังคมจะช่วยเหลือพวกเธอได้อย่างไร กรมอนามัยให้ข้อมูลว่าหญิงไทยอายุตั้งแต่ 19 ปีขึ้นไป มีหุ่นที่สมส่วนคือ ความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 155 ถึง 160 เซนติเมตร น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 55 ถึง 60 กิโลกรัม แล้วการมีหุ่นแบบไหนครับที่เรียกว่าผอม ตัวอย่างหากปัจจุบันสูง 160 เซนติเมตร หนัก 40 กิโลกรัม จะเรียกว่าผอม ตามหลักการคิดแบบการใช้ดัชนีชี้วัดน้ำหนักตัว เช่นจากตัวอย่างโดยใช้ส่วนสูง 160 ลบ 105 เท่ากับ 55 คือน้ำหนักที่ควรจะเป็นหรือสมส่วน ความเชื่อของผู้หญิงที่อยากผอมคือ เชื่อว่าความอ้วนทำให้ขาดความมั่นใจในตัวเอง เกิดความกังวลว่าคนอื่นจะมองเห็นส่วนเกินของร่างกาย เช่น ต้นแขน ต้นขา และผู้หญิงยังเชื่ออีกว่า ผู้ชายส่วนใหญ่ชอบผู้หญิงผอม นอกจากนี้ผู้หญิงเชื่อว่าการมีหุ่นที่ผอมเพรียว ลดความเสี่ยงจากการเป็นโรคร้าย อาทิ โรคเบาหวาน โรคอ้วน ความดัน โรคหัวใจ มะเร็ง เป็นต้น ผู้หญิงผอมคือค่านิยมของสังคมไทย การมีรูปร่างผอมไม่มีไขมันส่วนเกิน คือหนึ่งในคุณลักษณะของความงามที่สังคมปรารถนาทำให้ผู้หญิงหลายคนเชื่อและปฏิบัติตามสื่อโฆษณา นอกจากนี้พฤติกรรมการถูกบูลลี่ในสังคมไทย เมื่อเป็นคนอ้วนจะถูกติเตียน ล้อเลียน ซึ่งมีให้เห็นได้มากในละครและภาพยนตร์ อีกเหตุผลหนึ่งคือ ร้านเสื้อผ้าคนอ้วนมีน้อย ทำให้หาซื้อได้ยาก ไม่มีขนาด มีแบบให้เลือกน้อย ผู้หญิงทำยังไงให้ผอม ผู้หญิงเลือกใช้วิธีที่ปลอดภัยด้วยการออกกำลังกายและควบคุมพฤติกรรมการกินครับ การออกกำลังกายจะใช้เวลาประมาณ 30-45 นาทีต่อวัน ส่วนการควบคุมพฤติกรรมการกิน ผู้หญิงเลือกรับประทานอาหารที่ลดแป้ง น้ำตาล และมีไขมันต่ำ ดื่มน้ำก่อนทานอาหารประมาณ 30 นาที เคี้ยวอาหารให้ละเอียด ทานผักและผลไม้เพิ่ม และหลีกเลี่ยงผลไม้รสหวานจัด นอกจากนี้ผู้หญิงบางส่วนเลือกใช้วิธีลดน้ำหนักที่อันตรายครับ เช่น การออกกำลังกายอย่างหักโหม จะทำให้ร่างกายรับภาระหนักและอ่อนล้า ในบางรายอาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ ผู้หญิงบางรายอาจใช้การควบคุมพฤติกรรมการกินแบบอันตรายนี้ครับ เช่นการกินยาลดความอ้วน ยาถ่าย ใช้วิธีอดอาหาร และใช้วิธีการกินแล้วล้วงคอออก ดังนั้นการได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความแตกต่างด้านเชื้อชาติและพันธุกรรมที่เป็นปัจเจกมีเอกลักษณ์ของแต่ละบุคคลและการสนับสนุนจากสังคมให้ทุกคนมีความมั่นใจในรูปร่างของตนเองอาจเปลี่ยนแปลงค่านิยมหญิงไทยต้องผอมไปได้สำหรับผู้หญิงที่ต้องการผอมเพราะถูกบูลลี่การผลิตโฆษณาละครภาพยนตร์ที่มีอิทธิพลต่อคนจำนวนมากผู้ผลิตควรใส่ใจเนื้อหาลดการตอกย้ำว่าผู้หญิงอ้วนคือตัวตลกคนไม่ปกติด้วยการล้อเลียนต่างๆอาจช่วยลดปัญหาการบูลลี่คนอ้วนในสังคมไทยได้บ้างในระดับหนึ่งและความเชื่อที่ว่าผู้ชายส่วนใหญ่ชอบผู้หญิงผอมนั้นเรื่องนี้ยังไม่ใช่ข้อเท็จจริงครับความรักและการใช้ชีวิตคู่ยังคงมีองค์ประกอบสำคัญอีกมากมายหลายอย่างมากกว่าการเลือกคู่จากแค่รูปร่างเท่านั้น ปัญหาในการหาซื้อเสื้อผ้าไม่ได้สำหรับคนอ้วนนั้นธุรกิจแฟชั่นเสื้อผ้าอาจใช้การขยายช่องทางการจัดจำหน่ายและเพิ่มสินค้าให้หลากหลายจะช่วยตอบโจทย์สาวอวบสาวอ้วนได้มากขึ้นครับ ท้ายสุดสำหรับผู้หญิงที่อยากผอมเพื่อสุขภาพที่ดีการออกกำลังกายอย่างปลอดภัยและการเลือกรับประทานอาหารที่ดียังคงเป็นวิธีพื้นฐานที่สังคมควรให้ความรู้และส่งเสริมให้ปฏิบัติเป็นกิจวัตร จะดีแค่ไหนหากเราเข้าใจความต่างจากความหลากหลายของผู้คนเพื่อพัฒนาทักษะทางสังคมพบกันใหม่ในตอนหน้ากับ Diversity สำหรับวันนี้สวัสดีครับ